ฉันรู้ว่า ฉันได้สิ่งต่างๆมาโดยง่ายดาย โดยไม่ต้องใช้ความพยายามเลย ฉันรู้ว่า จักรวาลจัดสรรทุกอย่างให้ฉันเสมอ ฉันรู้ว่า ฉันได้ทุกอย่างตามที่ปรารถนา ตามที่ใจต้องการ ฉันให้จักรวาลทำงานหนักแทนฉันเสมอ ฉันวางใจในจักรวาล ฉันรู้ว่า ฉันได้สิ่งต่างๆมาโดยง่ายดาย โดยไม่ต้องใช้ความพยายามเลย ฉันรู้ว่า จักรวาลจัดสรรทุกอย่างให้ฉันเสมอ ฉันรู้ว่า ฉันได้ทุกอย่างตามที่ปรารถนา ตามที่ใจต้องการ ฉันให้จักรวาลทำงานหนักแทนฉันเสมอ ฉันวางใจในจักรวาล ฉันรู้ว่า ฉันได้สิ่งต่างๆมาโดยง่ายดาย โดยไม่ต้องใช้ความพยายามเลย ฉันรู้ว่า จักรวาลจัดสรรทุกอย่างให้ฉันเสมอ ฉันรู้ว่า ฉันได้ทุกอย่างตามที่ปรารถนา ตามที่ใจต้องการ ฉันให้จักรวาลทำงานหนักแทนฉันเสมอ ฉันวางใจในจักรวาล ฉันรู้ว่า ฉันได้สิ่งต่างๆมาโดยง่ายดาย โดยไม่ต้องใช้ความพยายามเลย ฉันรู้ว่า จักรวาลจัดสรรทุกอย่างให้ฉันเสมอ ฉันรู้ว่า ฉันได้ทุกอย่างตามที่ปรารถนา ตามที่ใจต้องการ ฉันให้จักรวาลทำงานหนักแทนฉันเสมอ ฉันวางใจในจักรวาล ฉันรู้ว่า ฉันได้สิ่งต่างๆมาโดยง่ายดาย โดยไม่ต้องใช้ความพยายามเลย ฉันรู้ว่า จักรวาลจัดสรรทุกอย่างให้ฉันเสมอ ฉันรู้ว่า ฉันได้ทุกอย่างตามที่ปรารถนา ตามที่ใจต้องการ ฉันให้จักรวาลทำงานหนักแทนฉันเสมอ ฉันวางใจในจักรวาล ฉันรู้ว่า ฉันได้สิ่งต่างๆมาโดยง่ายดาย โดยไม่ต้องใช้ความพยายามเลย ฉันรู้ว่าจักรวาลจัดสรรทุกอย่างให้ฉันเสมอ ฉันรู้ว่า ฉันได้ทุกอย่างตามที่ปรารถนา ตามที่ใจต้องการ ฉันให้จักรวาลทำงานหนักแทนฉันเสมอ ฉันวางใจในจักรวาล ฉันรู้ว่า ฉันได้สิ่งต่างๆมาโดยง่ายดาย โดยไม่ต้องใช้ความพยายามเลย ฉันรู้ว่าจักรวาลจัดสรรทุกอย่างให้ฉันเสมอ ฉันรู้ว่า ฉันได้ทุกอย่างตามที่ปรารถนา ตามที่ใจต้องการ ฉันให้จักรวาลทำงานหนักแทนฉันเสมอ ฉันวางใจในจักรวาล ฉันรู้ว่า ฉันได้สิ่งต่างๆมาโดยง่ายดาย โดยไม่ต้องใช้ความพยายามเลย ฉันรู้ว่าจักรวาลจัดสรรทุกอย่างให้ฉันเสมอ ฉันรู้ว่า ฉันได้ทุกอย่างตามที่ปรารถนา ตามที่ใจต้องการ ฉันให้จักรวาลทำงานหนักแทนฉันเสมอ ฉันวางใจในจักรวาล ฉันรู้ว่า ฉันได้สิ่งต่างๆมาโดยง่ายดาย โดยไม่ต้องใช้ความพยายามเลย ฉันรู้ว่าจักรวาลจัดสรรทุกอย่างให้ฉันเสมอ ฉันรู้ว่า ฉันได้ทุกอย่างตามที่ปรารถนา ตามที่ใจต้องการ ฉันให้จักรวาลทำงานหนักแทนฉันเสมอ ฉันวางใจในจักรวาล ฉันรู้ว่า ฉันได้สิ่งต่างๆมาโดยง่ายดาย โดยไม่ต้องใช้ความพยายามเลย ฉันรู้ว่าจักรวาลจัดสรรทุกอย่างให้ฉันเสมอ ฉันรู้ว่า ฉันได้ทุกอย่างตามที่ปรารถนา ตามที่ใจต้องการ ฉันให้จักรวาลทำงานหนักแทนฉันเสมอ ฉันวางใจในจักรวาล ฉันรู้ว่า ฉันได้สิ่งต่างๆมาโดยง่ายดาย โดยไม่ต้องใช้ความพยายามเลย ฉันรู้ว่าจักรวาลจัดสรรทุกอย่างให้ฉันเสมอ ฉันรู้ว่า ฉันได้ทุกอย่างตามที่ปรารถนา ตามที่ใจต้องการ ฉันให้จักรวาลทำงานหนักแทนฉันเสมอ ฉันวางใจในจักรวาล ฉันรู้ว่า ฉันได้สิ่งต่างๆมาโดยง่ายดาย โดยไม่ต้องใช้ความพยายามเลย ฉันรู้ว่าจักรวาลจัดสรรทุกอย่างให้ฉันเสมอ ฉันรู้ว่า ฉันได้ทุกอย่างตามที่ปรารถนา ตามที่ใจต้องการ ฉันให้จักรวาลทำงานหนักแทนฉันเสมอ ฉันวางใจในจักรวาล ฉันรู้ว่า ฉันได้สิ่งต่างๆมาโดยง่ายดาย โดยไม่ต้องใช้ความพยายามเลย ฉันรู้ว่าจักรวาลจัดสรรทุกอย่างให้ฉันเสมอ ฉันรู้ว่า ฉันได้ทุกอย่างตามที่ปรารถนา ตามที่ใจต้องการ ฉันให้จักรวาลทำงานหนักแทนฉันเสมอ ฉันวางใจในจักรวาล ฉันรู้ว่า ฉันได้สิ่งต่างๆมาโดยง่ายดาย โดยไม่ต้องใช้ความพยายามเลย ฉันรู้ว่าจักรวาลจัดสรรทุกอย่างให้ฉันเสมอ ฉันรู้ว่า ฉันได้ทุกอย่างตามที่ปรารถนา ตามที่ใจต้องการ ฉันให้จักรวาลทำงานหนักแทนฉันเสมอ ฉันวางใจในจักรวาล ฉันรู้ว่า ฉันได้สิ่งต่างๆมาโดยง่ายดาย โดยไม่ต้องใช้ความพยายามเลย ฉันรู้ว่าจักรวาลจัดสรรทุกอย่างให้ฉันเสมอ ฉันรู้ว่า ฉันได้ทุกอย่างตามที่ปรารถนา ตามที่ใจต้องการ ฉันให้จักรวาลทำงานหนักแทนฉันเสมอ ฉันวางใจในจักรวาล ฉันรู้ว่า ฉันได้สิ่งต่างๆมาโดยง่ายดาย โดยไม่ต้องใช้ความพยายามเลย ฉันรู้ว่าจักรวาลจัดสรรทุกอย่างให้ฉันเสมอ ฉันรู้ว่า ฉันได้ทุกอย่างตามที่ปรารถนา ตามที่ใจต้องการ ฉันให้จักรวาลทำงานหนักแทนฉันเสมอ ฉันวางใจในจักรวาล ฉันรู้ว่า ฉันได้สิ่งต่างๆมาโดยง่ายดาย โดยไม่ต้องใช้ความพยายามเลย ฉันรู้ว่าจักรวาลจัดสรรทุกอย่างให้ฉันเสมอ ฉันรู้ว่า ฉันได้ทุกอย่างตามที่ปรารถนา ตามที่ใจต้องการ ฉันให้จักรวาลทำงานหนักแทนฉันเสมอ ฉันวางใจในจักรวาล ฉันรู้ว่า ฉันได้สิ่งต่างๆมาโดยง่ายดาย โดยไม่ต้องใช้ความพยายามเลย ฉันรู้ว่าจักรวาลจัดสรรทุกอย่างให้ฉันเสมอ ฉันรู้ว่า ฉันได้ทุกอย่างตามที่ปรารถนา ตามที่ใจต้องการ ฉันให้จักรวาลทำงานหนักแทนฉันเสมอ ฉันวางใจในจักรวาล ฉันรู้ว่า ฉันได้สิ่งต่างๆมาโดยง่ายดาย โดยไม่ต้องใช้ความพยายามเลย ฉันรู้ว่าจักรวาลจัดสรรทุกอย่างให้ฉันเสมอ ฉันรู้ว่า ฉันได้ทุกอย่างตามที่ปรารถนา ตามที่ใจต้องการ ฉันให้จักรวาลทำงานหนักแทนฉันเสมอ ฉันวางใจในจักรวาล ฉันรู้ว่า ฉันได้สิ่งต่างๆมาโดยง่ายดาย โดยไม่ต้องใช้ความพยายามเลย ฉันรู้ว่าจักรวาลจัดสรรทุกอย่างให้ฉันเสมอ ฉันรู้ว่า ฉันได้ทุกอย่างตามที่ปรารถนา ตามที่ใจต้องการ ฉันให้จักรวาลทำงานหนักแทนฉันเสมอ ฉันวางใจในจักรวาล ฉันรู้ว่า ฉันได้สิ่งต่างๆมาโดยง่ายดาย โดยไม่ต้องใช้ความพยายามเลย ฉันรู้ว่า จักรวาลจัดสรรทุกอย่างให้ฉันเสมอ ฉันรู้ว่า ฉันได้ทุกอย่างตามที่ปรารถนา ตามที่ใจต้องการ ฉันให้จักรวาลทำงานหนักแทนฉันเสมอ ฉันวางใจในจักรวาล ฉันรู้ว่า ฉันได้สิ่งต่างๆมาโดยง่ายดาย โดยไม่ต้องใช้ความพยายามเลย ฉันรู้ว่า จักรวาลจัดสรรทุกอย่างให้ฉันเสมอ ฉันรู้ว่า ฉันได้ทุกอย่างตามที่ปรารถนา ตามที่ใจต้องการ ฉันให้จักรวาลทำงานหนักแทนฉันเสมอ ฉันวางใจในจักรวาล ฉันรู้ว่า ฉันได้สิ่งต่างๆมาโดยง่ายดาย โดยไม่ต้องใช้ความพยายามเลย ฉันรู้ว่า จักรวาลจัดสรรทุกอย่างให้ฉันเสมอ ฉันรู้ว่า ฉันได้ทุกอย่างตามที่ปรารถนา ตามที่ใจต้องการ ฉันให้จักรวาลทำงานหนักแทนฉันเสมอ ฉันวางใจในจักรวาล ฉันรู้ว่า ฉันได้สิ่งต่างๆมาโดยง่ายดาย โดยไม่ต้องใช้ความพยายามเลย ฉันรู้ว่า จักรวาลจัดสรรทุกอย่างให้ฉันเสมอ ฉันรู้ว่า ฉันได้ทุกอย่างตามที่ปรารถนา ตามที่ใจต้องการ ฉันให้จักรวาลทำงานหนักแทนฉันเสมอ ฉันวางใจในจักรวาล ฉันรู้ว่า ฉันได้สิ่งต่างๆมาโดยง่ายดาย โดยไม่ต้องใช้ความพยายามเลย ฉันรู้ว่า จักรวาลจัดสรรทุกอย่างให้ฉันเสมอ ฉันรู้ว่า ฉันได้ทุกอย่างตามที่ปรารถนา ตามที่ใจต้องการ ฉันให้จักรวาลทำงานหนักแทนฉันเสมอ ฉันวางใจในจักรวาล ฉันรู้ว่า ฉันได้สิ่งต่างๆมาโดยง่ายดาย โดยไม่ต้องใช้ความพยายามเลย ฉันรู้ว่าจักรวาลจัดสรรทุกอย่างให้ฉันเสมอ ฉันรู้ว่า ฉันได้ทุกอย่างตามที่ปรารถนา ตามที่ใจต้องการ ฉันให้จักรวาลทำงานหนักแทนฉันเสมอ ฉันวางใจในจักรวาล ฉันรู้ว่า ฉันได้สิ่งต่างๆมาโดยง่ายดาย โดยไม่ต้องใช้ความพยายามเลย ฉันรู้ว่าจักรวาลจัดสรรทุกอย่างให้ฉันเสมอ ฉันรู้ว่า ฉันได้ทุกอย่างตามที่ปรารถนา ตามที่ใจต้องการ ฉันให้จักรวาลทำงานหนักแทนฉันเสมอ ฉันวางใจในจักรวาล ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ